สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ซื้อของมานะครับ เป็น power bank นะครับ เป็น power bank ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยผมซื้อ power bank มาตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น power bank 10,000 แอมป์ที่มันสามารถเขาเรียกว่าชาร์จไวเลสได้เนาะไร้สายนั่นแหละ เป็นรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมซื้อมาก่อนนี้ละนะ ก็ใช้ได้ดีนะครับ แต่เผอิญมันใช้ไม่พอนะครับ ก็เลยต้องซื้อเพิ่มมา แต่ผมก็ซื้อเหมือน 10,000 แอมป์นั่นแหละจริงๆไม่เอา20,000 20,000มันหนักเนาะเวลาเราใช้ใส่กับมือถือเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับนะอันนี้มันแถมนี่ด้วยนะอันนี้แถมสายชาร์จแบบสั้นนี่แบบนี้เลยนะครับมาดูตัวใหม่ผมซื้อมาครับเป็น10,000แอมป์เหมือนกันนะครับไปดูครับนี่ซื้อเองรีวิวเองครับ ซื้อมาจริงๆจะซื้อตัว20,000ละจะซื้อตัวอย่างนี้มานะครับ นี่รุ่นนี้เลยครับโอ้โหของแท้ต้องมีมอกนี่เลย ถ้าอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยครับ นี่นะของแท้มีมอกต้องสแกนดูนะทุกคนแต่มีหมายเลขกำกับหมดเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับของจริงครับซื้อมาก็ได้หลายอย่างเลยนะครับมาดูแกะกล่องดูนะครับทุกคนนะแกะดูไว้ใช้เปลี่ยนกันครับสองอันนี้นะแต่ดูปั๊บแกะดูครับโอ้แน่นมากเลยนะ W31 นะครับแต่เป็นรุ่นใหม่นะนี่ทุกคน ผมสั่งสีอะไรมาลองดูทุกคนดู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 ยังไงดีอ่ะอันนี้นะฮะสีชมพูครับทุกคน <laughs> สีชมพูแล้วเนี่ยโอ้ตั้งได้ดีด้วยสามารถชาร์จไวเลสได้ชาร์จนาฬิกาได้ แล้วก็ชาร์จมือถือได้เราประกบปุ๊บก็ได้เลยนะครับตัวนี้นะเรามีแถมอะไรบ้างอีกนะครับแถมอะไรอีกนี่ของแท้เขาว่าต้องแถมซองนี้นะครับในของแถมซองอย่างนี้นะนี่มีสายชาร์จด้วยนะครับ นี่สายชาร์จอย่างเงี้ย ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรละ น่าจะเป็น คู่มือทั่วไปนะครับ นี่ทุกคน สายมีสายรัดด้วย ยาวไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ไม่ยาวนะ โอ้มันประมาณ 50 เซนถือว่าโอเคนะ ใช้แบบพอดีพอดีเลย เก็บไว้ก่อน นะ เราไม่มีสายแล้วก็ชาร์จได้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เลย นะ ได้ละ2อันครับทุกคน เดี๋ยวแกะดูนะอันนี้นะ อันนี้อันผมซื้อมานะครับ ก็ นี่ เป็นแบบนี้ ใส่อย่างนี้นะครับ ราคาใกล้เคียงกันเลย600กว่าบาทนะครับ นะโอ้ใช้ได้นานเลย นี่นะเป็นอย่างนี้ นะทุกคน เป็นแบบนี้ นะข้างหลังก็เป็นขาตั้งแบบนี้ ครับ ถามว่าอันไหนหนักกว่ากันในแผ่นแต่ละด้วย เฮ้ยอันนี้เบากว่า เบากว่าเนี่ยอันนี้ดูหนักกว่าแล้วเนี่ย ก็ซื้อมาใช้ได้นะทุกคนครับ นะ แต่ผมเลือกมาซื้อ นี่ ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ก็ ลองซื้อมาใช้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เลย ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ใช้ดียังไงจะถามอะไรก็ถามได้นะครับ จะบอกต่อเผื่อทุกคนจะมาซื้อกันนะครับ